สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคุณครูและรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ วันนี้เราจะขึ้นบทใหม่กันนะคะนักเรียนเราจะขึ้นเรื่องสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนั่นเองค่ะนักเรียนและคุณครูจะชวนนักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 1 หน้า 46 นะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูแบบฝึกหัดนะ เรามาดูเนื้อหากันนิดนึงก่อน เขาบอกว่า สมการกำลังสองอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เหมือนเดิมอะค่ะเท่ากับ0นะและเงื่อนไขก็คือมี x เป็นตัวแปร มี a b c เป็นค่าคงตัว และ a ต้องไม่เท่ากับ0ถ้า a เป็น0อ่ะ มันจะเป็นยังไง พจน์นี้ก็จะต้องหายไปใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เป็นสมการกำลังสองนั่นเองค่ะนักเรียน ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันหน่อยหนึ่งนะคะ คุณครู มีสรุปเนื้อหาให้นักเรียนนิดนึง เขาบอกว่าสมการกำลังสอง มี1นะคะนักเรียน1มี1ตัวแปรเท่านั้นมี1ตัวแปรนะคะ ดูนะคะ มี1ตัวแปร มี1ตัวแปร แล้วเขาบอกว่าไงอีก เขาบอกว่า2 2ยังไงอีก 2 รูปแบบของสมการต้องอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับ0นะคะ มันก็จะแขนงไปเป็นว่า a b c ต้องเป็นค่าคงตัว และ a ไม่เท่ากับ1นะคะ เหมือนตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเขาบอกว่า 2x กำลังสองบวก 3x ลบ5เท่ากับ0นั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อ3เขาบอกว่าคำตอบของสมการนักเรียน คำตอบของสมการนะคะ คำตอบของสมการจำนวนที่แทนลงในสมการแล้วเป็นจริงนะคะจำนวนที่แทนลงสมการแล้วเป็นจริงคำตอบจะมีไม่เกิน2คำตอบนะคะนักเรียนนี่คือข้อ3นะคะคุณครูสรุปใจความสำคัญมา แล้วก็ข้อ4นะคะ ข้อ4เขาบอกว่าวิธีการหาคำตอบของสมการนักเรียน วิธีการหาคำตอบของสมการ นั่นก็คือ 1 แยกตัวประกอบ 2 ทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ 3 ใช้สูตร นักเรียนจะ จำกำลังสองสมบูรณ์ได้ไหมคะ สูตรคืออะไร หน้ากำลังสอง บวก2บวก2หน้าหลัง 2 หน้า หลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเอง อีกตัวหนึ่งก็คือหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ นี่คือกำลังสองสมบูรณ์นะ ทีนี้นักเรียนต่อเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดข้อที่1ที่คุณครูจะ ชวนนักเรียนทำนะคะ เขาบอกว่า จงอะไร จงหาว่าจำนวนที่กำหนดให้ในวงเล็บจำนวนที่กำหนดให้ในวงเล็บ และจำนวนที่เป็นคำตอบของสมการในแต่ละข้อ หรือไม่จำนวนเป็นคำตอบของสมการในแต่ละข้อหรือไม่เหมือนข้อ1อ่ะเขาให้มานักเรียนดูนะข้อ1เขาให้-4กับ-2มาให้นักเรียนเอาไปแทนค่านั่นเองนักเรียนก็ขึ้นต้นด้วยอะไรเราก็แทนค่าเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูขอโอเค นะคะนักเรียนก็บอกว่าแทนค่า อะไรแทนค่า x ด้วย อะไรคะด้วย-4ด้วย-4ในสมการ อะไรสมการ x กำลังสองนะคะลบ 6x บวก8เท่ากับ0นะคะทีนี้ยังไงต่อนักเรียนก็บอกว่าจะได้เราก็แทนค่าลงไปเลยจะได้ นักเรียนดูสองฝั่งอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนี้ค่ะสมการมันถึงจะเป็นจริงนะคะมันต้องเท่ากับ0นะแล้วเราก็แทนค่าเลยนะ โอเค ก็จะเป็นอะไรคะก็จะเป็นลบ4ลบ4ทั้งหมดยกกำลัง2ลบ6คูณด้วยลบ4ใช่ไหมคะเราลบ4มาก่อนเนาะแล้วก็อะไรอีกคะแล้วก็บวก8เท่ากับ0ทีนี้เราจะได้อะไรคะลูกเราจะได้เป็นอะไรลบ4ลบ4ยกกำลัง2ก็เป็น16เราก็จะได้16ลบคูณลบได้บวกนะคะก็จะได้เป็น16และบวก24นะคะบวก24แล้วก็บวก8นั่นเองเท่ากับ0นะคะทีนี้ได้เท่าไหร่16บวก24บวก8แน่นอนได้48ค่ะ48เท่ากับ0ไหม48ไม่เท่ากับ0นะคะ48ไม่เท่ากับ0แสดงว่ายังไง สมการเป็นสมการที่ไม่เป็นจริงนักเรียนก็สรุปเลยค่ะ เป็น สมการ ที่ ไม่เป็นจริงนะคะ โอเค เรียบร้อยไปหนึ่งข้อนักเรียนก็มาดังนั้นหน่อยก็ได้ค่ะดังนั้นนะเรามาสรุปหน่อยว่าดังนั้น อะไรคะลบ4ลบ4ไม่ใช่คำตอบ ของสมการ อะไรคะสมการ x กำลังสองลบ 6x บวก8เท่ากับ0นั่นเองค่ะนักเรียนอ่ะทีนี้ยังไงต่อ ทีนี้เรามาแทนต่อ <laughs> แทนค่า x นะ แทนค่า x นะคะ แทนค่า x ด้วยอะไรคะด้วยลบ2นั่นเองลบ2ในสมการ อะไรในสมการ x กำลังสองลบ 6x บวก8เท่ากับ0นะคะเราก็จะได้อะไร จะได้เราก็แทนค่าเลยแทนค่าก็จะเป็นอะไรคะก็จะเป็นลบ2นะ ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบ6คูณด้วยลบ2 นะคะลบ6คูณด้วยลบ2แล้วก็บวก8เท่ากับ0นะคะทีนี้นักเรียนจะได้เป็นอะไรนักเรียนจะได้เป็น4ใช่ไหมลบ2ยกกำลัง2ก็คือ4 4บวก12 4บวก12บวก8เท่ากับ0ทีนี้นักเรียนได้อะไร4บวก2บวก8นักเรียนก็จะได้เป็น24 24มันเท่ากับ0ไหมล่ะ24มันไม่เท่ากับ0แน่นอนเราก็ตอบได้เลยว่าเป็นสมการ ที่ ไม่เป็นจริง นะคะทีนี้เราสรุปได้ละเราก็มาสรุปเลยว่าดังนั้น ลบ2ไม่ใช่คำตอบของสมการค่ะ ไม่ใช่คำตอบของสมการ สมการอะไรคะสมการ x กำลังสองลบ 6x บวก8เท่ากับ0นะคะทีนี้นักเรียนมาสรุปหน่อยว่า นักเรียนมาสรุปหน่อยว่า สรุปโจทย์ข้อนี้ เพราะฉะนั้น จุด3จุดเพราะฉะนั้นลบ4ลบ4และ ลบ2เป็นยังไง ก็บอกว่าลบ4และลบ2ไม่ใช่คำตอบของสมการ ของสมการอะไรคะของสมการ x กำลังสองลบ 6x บวก8เท่ากับ0นะคะข้อ1เสร็จแล้ว ทีนี้ไปข้อ2ต่อนะข้อ2เขาบอกว่ายังไงครูขอขยายนะข้อ2เขาบอกว่าให้เอาอะไรแทนค่าลูกดูข้อ2เขาให้เอา3ลบ3กับ3แทนค่านักเรียนก็เขียนเลยว่า เขียนว่า แทนค่านะคะ แทนค่า x แทนค่า x ด้วยอะไร ด้วยลบ3ลบ3ในไหนคะในสมการอะไรในสมการ เดี๋ยวนะคะ ในสมการ 2x กำลังสองบวก18เท่ากับ0นะคะ ทีนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็แทนค่าเลยก็จะได้นะคะจะได้ เราจะได้อะไรเราจะได้ x ก็คือ2 2คูณด้วย x ก็คือลบ3เนาะลบ3ยกกำลังสองลบ3ยกกำลังสองบวก18ใช่ไหมคะบวก18เท่ากับ0โอเคนักเรียนก็จะได้เป็นอะไรก็จะได้2คูณด้วย 13ยกกำลังลบ3ยกกำลัง2ได้9เนาะ9คูณ2ได้18นะคะก็จะเป็น18บวก18บวก18เท่ากับ0 18บวก18ก็คือ36ใช่ไหม36เท่ากับ0 16 36เท่ากับ0ไหมไม่เท่าเพราะฉะนั้นเราตอบเลยว่าเป็นสมการที่ไม่เป็นจริงนะคะ เป็น สมการที่เป็นไงที่ไม่เป็นจริงครูไฮไลท์นิดนึงไฮไลท์นิดนึงนะคะ เป็นสมการที่ไม่เป็นจริงแล้วยังไงต่อทีนี้เราก็บอกเลยว่าดังนั้นเราก็สรุปนิดนึงนะคะดังนั้น ลบ3ไม่ใช่คำตอบของสมการค่ะลบ3ไม่ใช่ คำตอบ ของ สมการอะไรคะสมการ 2x สมการ 2x กำลัง2บวก18เท่ากับ0นั่นเองนะคะทีนี้ต่อนะคะแทนค่าคือลบ3ไม่ใช่ละเราก็ไป3ต่อเราก็เขียนว่าแทนค่า x ด้วยอะไรคะด้วย3นั่นเองด้วย3ในสมการ 2x กำลัง2บวก18เท่ากับ0นะคะนักเรียนลองแทนค่าเลยนักเรียนก็จะได้ อะไรคะได้2วงเล็บ3ยกกำลัง2 3ยกกำลัง2ใช่ไหมแล้วก็บวก18เท่ากับ0นะคะก็ ทีนี้3 ยกกำลัง2ก็คือ9 9คูณ2ก็คือ18 18มันก็เป็น18บวก18ใช่ไหมคะ18บวก18เท่ากับ0นักเรียนก็จะได้อะไร36เช่นกัน36เท่ากับ0ซึ่งมันเท่าไหมจริงๆมันก็ไม่เท่าใช่ไหมเราก็ตอบได้เลยว่าเป็นสมการที่ไม่เป็นจริงนะคะ เป็นสมการที่ เป็นสมการที่ไม่เป็นสมการที่ไม่เป็นจริงนะคะ โอเค นะคะทีนี้นักเรียนก็สรุปได้เราก็สรุปมาว่าดังนั้นนะคะดังนั้น3ไม่ใช่คำตอบนะคะ ไม่ใช่คำตอบ ของ สมการอะไรคะสมการ 2x กำลัง2บวก18เท่ากับ0นะคะ เราก็มาสรุปหน่อยนึงว่านะเราก็มาสรุปหน่อยเหมือนเมื่อกี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอะไรคะ3 3และ อะไรคะลูกลบ3และ3ไม่ใช่ คำตอบ ของ สมการ 2x กำลัง2บวก18เท่ากับ0นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วลูกก็คือมันไม่เท่ากันทั้งหมดเลยใช่ไหมเดี๋ยวครูไฮไลท์นิดนึงมันก็ไม่เป็นคำตอบของสมการทั้งนั้นใช่ไหมคะอ่ะ เรียบร้อยทีนี้ข้อ3ต่อนะ อ่ะคุณครูขออนุญาตขยายข้อ3นะคะข้อ3นักเรียน เขาบอกว่าเขาให้มาก็คือ ที่นักเรียนต้องแทนค่าก็คือ5 5และเศษ3ส่วน2ใช่ไหมคะก็เริ่มด้วย5ก่อนนะคะนักเรียนก็เขียนเลยว่าแทนค่า x แทนค่า x ด้วย อะไรคะด้วย5ในสมการ 2x กำลัง2ลบ 13x บวก15เท่ากับ0นั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนก็แทนค่าเลยแทนค่า นักเรียนเขียนว่าจะได้ก่อนนะจะได้ อะไรจะได้เราก็แทนค่าไปในสมการเลยค่ะก็เป็น2 2คูณด้วย5กำลัง2นะคะ5กำลัง2ลบด้วย13คูณด้วย5นะคะแล้วก็บวก15เท่ากับ0ทีละตัวทีนี้5กำลัง2 5 5 5 5 25 25คูณ2ก็คือ50ใช่ไหม50ลบอะไรคะ คุณครูเขียนเลข5ใหม่ เขียนเลข5เหมือนเลข6 50นะคะ50ลบด้วย13คูณ5เท่ากับ65 65บวก15เท่ากับ0นะคะ ทีนี้50 50ลบ65ก็คือลบ15ลบ15บวก15มันก็คือ0ใช่ไหมคะนักเรียน ทีนี้เราได้สมการที่เป็นจริงแล้วนักเรียนเห็นไหมคะเราก็บอกว่า คำตอบคือเป็นสมการที่เป็นจริงเป็นสมการ ที่เป็นจริง เป็นจริงนะคะ ลายมือครูเดี๋ยวนะ เป็นสมการที่ เดี๋ยวนะคะลูก เป็นสมการที่เป็น จริง ค่ะ ไฮไลท์เลย โอเค ทีนี้เราก็ไปแทนค่า ดังนั้นก่อนก็ได้ ครูลืม ก็สรุปดังนั้นนะคะ ดังนั้นอะไรลูก ดังนั้น5 เป็นคำตอบของสมการนะคะ5เป็น คำตอบของ สมการอะไรคะ สมการ 2x กำลัง2ลบ 13x บวก15เท่ากับ0นั่นเอง15เท่ากับ0นะคะ ทีนี้นักเรียนก็เสร็จแล้ว นักเรียนก็ไปแทนค่าต่อ แทนค่า x นะคะ แทนค่า x ตามคุณครูเลย แทนค่า x ด้วย อะไรเอ่ย เศษ3ส่วน2นะคะ เศษ3ส่วน2ในสมการอะไรคะ ในสมการ 2x กำลัง2ลบ 13x บวก15เท่ากับ0นะคะ นักเรียนก็แทนค่าเลย ก็จะได้ อะไรคะ จะได้เป็น2คูณด้วย3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมคะ แล้วอะไรอีก ลบ13คูณด้วย3ส่วน2นะคะ แล้วก็บวก15เท่ากับ0ใช่ไหมคะ ทีนี้เราก็นักเรียนเห็นไหมว่าตรงนี้มันเป็นกำลังสองเนาะ เดี๋ยวครูเอาไปคิดข้างนอกดีกว่านะ อ๋อ เป็นอย่างนี้นะ โอเค โยงแบบว่า เดี๋ยวนะ ไม่เป็นไรนักเรียน เอาเป็นว่านักเรียนเห็นนะว่าครูโยงมาอย่างนี้นะ นักเรียนก็จะได้เป็นอะไรอะยกกำลังสองมันก็คือ9ส่วน4ถูกไหม9ส่วน4 9ส่วน4แต่นักเรียนอย่าลืมว่ามันมี2อยู่ข้างหน้าใช่ไหมนักเรียนก็สามารถตัดทอนได้นะคะ เพราะฉะนั้นพจน์หน้านักเรียนจะเหลืออะไร พจน์หน้านักเรียนก็จะเหลือเป็น9ส่วน2นั่นเองนะคะ9ส่วน2และพจน์หลังนะคะ พจน์หลังนักเรียนก็จะได้เป็นอะไรคะ13คูณ3ก็คือ13คูณ3ก็คือ39ส่วน2นั่นเอง ลบ39ส่วน2บวก15เท่ากับ0ใช่ไหมคะ ทีนี้ตรงนี้นักเรียนดู บวก9ลบ39เห็นไหมคะ ตัวส่วนมันเหมือนมันเท่ากันแล้ว เราก็สามารถบวกลบได้เลย นักเรียนก็จะได้เป็นอะไร ก็จะได้เป็นลบ30ลบ30ส่วน2นักเรียนดูลบ30ส่วน2มันก็คือเท่ากับลบ15นั่นเอง ถูกไหมคะ ลบ30ส่วน2ก็คือลบ15นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เป็นอะไรคะ นักเรียนก็จะได้เป็นลบ15และตรงนี้ก็คือบวก15มันก็คือเท่ากับ0ถูกต้องไหม มันก็เท่ากับ0แสดงว่าเราตอบเลยว่า เดี๋ยวครูขอกระเถิบหน่อยนะ เขียนไม่พอ นักเรียนก็ตอบเลยว่าเป็นสมการ ที่เป็นจริงนะคะที่เป็นจริง โอเค เป็นสมการที่เป็นจริงนะคะแล้วก็สรุปไปเลยว่านั่นคือเอาแบบสุดท้ายเลยก็ได้ถ้ามันทันไม่พอเราก็คุณครูเขียนไปเลยว่านั่นคืออะไรคะ นั่นคือ5และ5และ5และ3ส่วน2 5และ3ส่วน2เป็นคำตอบ ของสมการอะไรเอ่ยสมการ 2x กำลัง2ลบ 13x บวก15เท่ากับ0นะคะโอเคข้อ3เสร็จแล้วนะคะนักเรียนลองทำดูนะคะเดี๋ยวเรามาพบกับ คลิปต่อไปเดี๋ยวครูจะมาเฉลยอะไรอีกนักเรียนติดตามนะคะสวัสดีค่ะ